สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำจ้า มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกจ้าพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ น้ำตกค่ะ แซ่บๆไปเลยค่ะ ไปกินกันได้เลยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยจ้า วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ซื้อมาจ้า ไม่ได้ทำเองนะคะ ซื้อมา 30 บาทค่ะพี่น้อง ได้หลายบ่คะ มันได้แซ่บเนาะค่ะเนาะ ใส่พริกเผาไป 2 ช้อนเลยนะคะ เผ็ดสลบเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บขนาดค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะ น้ำข้นๆนะคะ มีลูกชิ้นด้วย ลูกชิ้นหมูนะคะ ปรุงด้วยมะนาวครึ่งซีกนะคะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนชา น้ำปลานิดหน่อย มีหมูหั่นด้วยนะคะ น่าอร่อยมากเลยค่ะ มา มา มากินด้วยกันจ้า ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ มันจะแซ่บบ่คะ มาค่ะ ลงมือแล้วจ้า ลงมือแล้ว หิวมากเลยค่ะ จะแซ่บบ่คะ ได้บักหลายหนึ่งค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ มา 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 มาค่ะ กินนำกันจ้า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยค่ะ คำใหญ่ๆเลยค่ะ มา มา กินได้บ่ล่ะ คือคำใหญ่แท้ล่ะ ซิมก่อน ซิมก่อนค่ะ แซ่บขนาดเลยค่ะ ซดน้ำก่อน ถ้วยใหญ่มากเลยค่ะ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ แน้ำด้วย เผ็ดมากเลยค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยค่ะเพื่อนๆ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ เผ็ดสลบเลยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น ซดน้ำสักหน่อยค่ะ มามาพี่น้องกินนำกันจ้า แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะพี่น้อง มามามา คือคำใหญ่ที่บัดเทื่อนี้สิล้มปากอยู่บ่แนวนี้หือ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยค่ะ กด Subscribe ให้ด้วย กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ มาแซ่บแต่พี่น้องเอ้ยสิเบิดถ้วยแล้วเด้อค่ะ เต็มถ้วยบักใหญ่สิเบิดแล้ว เทิงเผ็ดเทิงเผ็ดเทิงร้อน ซดน้ำค่ะซดน้ำได้หลายแรงค่ะแซ่บหลายแซ่บหลายค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า FC ทุกคนค่ะ เผ็ดแรงค่ะ เผ็ดเป่าปากเลยจ้าอย่าลืมนะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ค่ะ